สวัสดีค่ะ วันนี้มีข้อมูลเกี่ยวกับท่านผู้หญิงมาเล่าให้ฟังนะคะ ข้อมูลนี้มาจากเพจดังเพจหนึ่งนะคะ ที่มีการพูดถึงเกี่ยวกับท่านผู้หญิงนะคะ ค่ะ โดยหัวข้อในการพูดถึงท่านผู้หญิงนะคะ ในกลุ่ม Facebook ผู้ใช้รายหนึ่งได้พูดว่าท่านผู้หญิงอยู่ไหน คิดถึงท่านผู้หญิง ปัจจุบันท่านทำอะไร มีใครรู้บ้าง ช่วยตอบที ค่ะ แล้วมี Facebook อีกท่านหนึ่งนะคะ ที่ได้ออกมาตอบกลับไป โดยให้ข้อมูลเปิดเผยว่า ตอนนี้ท่านผู้หญิงอยู่ในวังแล้วค่ะ แต่ยังไม่เปิดตัว ท่านติดตามไปทอดกฐินพระราชทานกับพระองค์ทีในฐานะหม่อมแม่ที่จังหวัดนครปฐม และพาองค์ทีไปปฏิบัติธรรมที่จังหวัดนครปฐมค่ะ ท่านขอไม่ให้มีภาพปรากฏในสื่อต่างๆ รอสถาปนาจากสำนักพระราชวังก่อนค่ะ ตามกฎมนเทียนบานของกษัตริย์ไทยนะคะ ค่ะ แล้วยังมีอีกข้อความหนึ่งนะคะ ที่บอกว่าไม่เฟกของจริงค่ะ ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย ท่านบำเพ็ญบุญเสมอในยามที่ข่าวเงียบหาย ดูแลอุปการะพ่อแม่จนสิ้นชีวิต ท่านเดินทางไปต่างประเทศหลายประเทศ เจ้าคุณพระเป็นองครักษ์ผู้อภิบาลองค์ที แทนตั้งแต่ท่านลาออกในพระยศพระวรชายา ใจท่านสบายแล้วนายหลวงโปรดขอให้เข้าวังเพื่ออารักขาได้ง่าย อยู่อย่างปลอดภัย ติดตามรอ ตำรวจมหาดเล็กรักษาพระองค์อารักขาตลอดเวลานะ รอสถาปนา ค่ะ อันนี้ก็คือข้อมูลจากผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะคะ ที่ออกมายืนยันเกี่ยวกับท่านผู้หญิงนะคะ แต่ยังมีข้อมูลอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่บอกว่า ตามมายืนยันอีกคนค่ะว่าเนื้อหาทั้งหมดคือความจริง ท่านกลับมาแล้วรอประกาศแต่เกิดเหตุการณ์บ้านเมืองไม่สงบ เลยรอให้เหตุการณ์บ้านเมืองสงบลงก่อน